ทูปั่นงานให้เป็นภาพ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนไส้กรองน้ำกัน ตัดซีลตรงนี้ ไส้กรองน้ำตรงนี้ก็จะมีซีลพลาสติกอีกชั้นหนึ่งครับ แกะให้หมด จากนั้นพระเอกของเราก็มา ทำการยกฝาขึ้น แบบนี้ ก็จะใช้แปรงสีฟัน ขัดถูแบบนี้ เราก็จะใช้ ฟองน้ำ ขัดถู แบบนี้ ติดตั้งจุดนี้ให้อยู่ทางด้านบน นำฝาประกบลงไป แบบนี้ เครื่องกรองน้ำของเราพร้อมโหลดแล้ว เปิดวาล์วน้ำได้ น้ำกำลังมาแล้ว ให้น้ำผ่านแบบนี้ไป สัก2เหวี่ยง ก็จะมาทดสอบคุณภาพน้ำสักหน่อยครับ ขั้นตอนสุดท้ายมาถึงแล้วครับ ขั้นตอนสุดท้าย จะทำการติดสกอตเทปลงไป ขั้นตอนสุดท้ายของสุดท้าย ติดตามรับชม ทูปั่นงานให้เป็นภาพได้ทุกวัน สำหรับวันนี้สวัสดีครับ เปลี่ยนไส้กรอง